รวบ2ผู้ต้องหาหลบหนีคดีฆ่ามาขนยา พร้อมอาวุธปืนแล้วก็ระเบิดมือเพียบครับโอ้โหเอาไปขายให้กับใครกันนี่ ตำรวจนะครับได้มีการจับกุมตัวนางสาวทิวากร กับพวกนะครับรวม3คนพร้อมยาบ้า 1,200,000 เม็ดครับที่บริเวณหน้าห้องน้ำปั๊มปตท.แยกพัฒนานิคมขาเข้าตำบล ดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับก่อนที่จะมีการสืบสวนขยายผลจากกลุ่มลำเลียงยาเสพติดดังกล่าวจนพบรถยนต์ต้องสงสัยของกลุ่มเครือข่ายที่อาจจะใช้ในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดก็เลยติดตามสืบสวนแล้วก็เฝ้าระวังเรื่อยมานะครับ จนกระทั่งวันที่2สิงหาคม ตำรวจนะครับก็พบรถยนต์ทั้งสองคันมีความเคลื่อนไหวเข้าไปในพื้นที่จังหวัดเลยพื้นที่ที่ขึ้นยาเสพติดจากฝั่งลาวนะครับจึงได้จัดกำลังติดตามแล้วก็พบรถเนี่ยวิ่งอยู่บนถนนสายสระบุรีหล่มสักนะฮะในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์มาถึงอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยรถกระบะหมายเลขทะเบียน3ททบุญเท่าลจุฬานะครับกรุงเทพเลี้ยวเข้ามาในใบทองทารารีสอร์ทและก็จอดบริเวณหน้าห้อง B1 โดยมีรถยนต์ หมายเลขทะเบียน1กไก่สศลา ทะเบียนกรุงเทพนะครับจอดอยู่ก่อนแล้วก่อนที่คนขับรถกระบะจะลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไปในห้องพักตำรวจจึงวางกำลัง รอบห้องพัก B1 แล้วก็แสดงตัวขอตรวจค้นแต่ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนไม่ยอมเปิดประตูนะครับจึงได้แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ใช้ยุทธวิธีเพื่อเข้าตรวจค้นจนสามารถควบคุมผู้ต้องหาได้ก็มีนายอนุชิตนะครับนายอนุชิตนี่ทำหน้าที่เป็นคนขับนะฮะนายศักดิ์สิทธิ์นะครับทำหน้าที่เป็นคนขับรถกระบะขนยาเสพติดนะครับก็คือ2คันนั่นแหละ ตรวจค้นในห้องพักนะครับพบเอาอาวุธนะฮะพบของกลางนะครับเป็นอาวุธปืนขนาด .45 ในลักษณะพร้อมใช้เนี่ย2กระบอกแล้วก็ลูกระเบิดลูกเกลี้ยง M26 พร้อมใช้งาน7ลูกโอ้โห กระสุนนี่95นัดครับก่อนที่จะควบคุมตัวไปตรวจค้นที่รถกระบะนะครับเบื้องต้นก็พบยาเสพติดนะฮะเป็นยาบ้าเนี่ย 6,702,400 เม็ดนะครับยาอีอีก 1,000 เม็ดนะครับอิริมีน 5 จำนวน 1,400 เม็ดนะครับแล้วก็หัวเชื้อยาอีอีก10ก้อนน้ำหนักรวม 1,080 เม็ดนะฮะเบื้องต้นแจ้งข้อหาว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ ร้ายแรงประเภทหนึ่งนะครับโดย มีไว้เพื่อจำหน่ายโดยฝ่าฝืนกฎหมายอันเป็นกระทำการในเรื่องการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และ ทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปนะครับ จากการซักถามผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดเลยเนี่ยไปส่งที่สระบุรีจริง โดยอนุชิตนั้นทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมการลำเลียงและก็ขับรถนำทางเฝ้าระวัง และก็ประสานงานกับผู้สั่งการฝั่งลาวนะครับส่วนนายศักดิ์สิทธิ์นั้นมีหน้าที่ในการขับรถกระบะบรรทุกยาเสพติดแต่ด้านนายศักดิ์สิทธิ์รับว่ารู้จักกับนายอนุชิต จากเพื่อนที่ติดคุกด้วยกันในเรือนจำ นายอนุชิตชักชวนมาขนยาแล้วก็จะได้รับค่าจ้างจากนายอนุชิตใน 30,000 ส่วนนายอนุชิตพบว่ามีประวัติโชคโชนทั้ง คดีค้ายาเสพติดคดีลักทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าคนแล้วก็เผาอำพรางศพด้วยของสภ.ชัยบาดาลโอ้โหเรียกว่า ครบครันนะครับในเรื่องความเลว จากการซักถามนายอนุชิตนี่รับว่าตนเองได้ก่อเหตุฆ่าจริงซึ่งมีสาเหตุจากการไปทวงหนี้ค่ายา ผู้ตาย จากผู้ตายนะให้ผู้ค้าชาวลาว และก็ได้ลงมือฆ่าและก็เผาด้วยยางรถยนต์แล้วก็หลบหนีไปประเทศลาวจนไปรู้จักกับท้าวเสือ นะท้าวเสือนะฮะ ซึ่งเป็นคนลาวเป็นผู้สั่งการให้จัดการหาทีมงานลำเลียงยาเสพติดครั้งนี้โดยจะได้ค่าจ้างกระสอบละ 40,000 บาทครั้งนี้ถ้างานสำเร็จนั้นก็จะได้เงินเนี่ย 520,000 โดยตนเคยลักลอบลำเลียงให้ท้าวเสือมาแล้วใน2ครั้งแต่ละครั้งนี่ก็จะแอบข้ามกลับไปประเทศไทยโดยนั่งเรือข้ามมาแล้วก็นัดหมายพรรคพวกพร้อมรถยนต์เนี่ยมาร่วมกันลำเลียงยาเสพติดส่วนลูกระเบิดแล้วก็อาวุธปืนของกลางที่ตรวจพบนั้นอนุชิตอ้างว่าซื้อจากฝั่งลาวเพื่อไปขายให้กับพรรคพวกเป็นรายได้เสริม ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมตัวนั้นได้ยินเสียงนายศักดิ์สิทธิ์นั้นร้องไห้ตกใจและก็เจ้าหน้าที่เข้าไปในห้องอย่างรวดเร็วจึงไม่ได้ใช้อาวุธต่อสู้แต่อย่างใดนะครับ ร้องไห้ตกใจไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอแบบนี้นะฮะ ครับ ตำรวจบอกว่าการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยเป็นความพยายามของเจ้าหน้าที่ตำรวจปส.นะครับในการสืบสวนแล้วก็เฝ้าติดตามกลุ่มเครือข่ายนี้มาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่า2เดือนเนี่ยนะจน นำไปสู่การจับกุมตัวในครั้งนี้ได้ในครั้งนี้ผู้ต้องหามีอาวุธแล้วก็วัตถุระเบิดจำนวนมากด้วยแต่เจ้าหน้าที่ของเราก็ไม่ประมาทแล้วก็ใช้วิธีในการเข้าจับกุมจึงสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้โดยที่ไม่เกิดการบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียชีวิตนะครับยาเสพติดของกลางนี้ที่พบเนี่ยจำนวนมากนะ แล้วก็พบ อิริมิน 5 จำนวน 1,400 เม็ดยาอี 1,000 เม็ดพบก้อนสาร MDMA จำนวน 10 ก้อน ซึ่งแทบจะไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย ซึ่งคาดว่าอาจจะใช้เป็นหัวเชื้อในการผลิตยาอีหรือสารเสพติดรูปแบบใหม่อื่นๆ ซึ่งจะต้องมีการสืบสวนขยายผลถึงวัตถุประสงค์ในการนำเข้ามาต่อไปด้วยนี่อาจจะเข้ามาผลิตในเมืองไทยที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะเพื่อกระจายของก็ได้อีกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องตามดูนะฮะเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการที่จะตามได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของตำรวจที่เข้ามาจับกุมครับ